เพราะความไม่หยุดนิ่ง นั่นคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์อย่างเราๆไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเอง ดังเช่นการรังสรรค์เมนูอาหารก็เช่นกัน และนี่คือความหมายของ Cook Culture
แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละภาคเนี่ยก็มีมีวัตถุดิบที่แตกต่างกันไปครับเพียงแต่ว่าการที่เรานำวัตถุดิบท้องถิ่นมาใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยโดยการใช้หลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าไปสร้างมูลค่าให้อาหารก็เป็นการเพิ่มมูลค่า
คำว่าอาหารไร้ขีดจำกัดสำหรับผมนะครับผมว่ามันก็ตามคอนเซปต์เลยครับอาหารนะมันไม่มีจุดสิ้นสุดทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอตามตามวัฒนธรรมตามพื้นถิ่นทุกอย่างมันสามารถรังสรรค์ได้หมดผมว่ามันไม่มีขีดจำกัดจริงๆครับ
น้ำผึ้งนั้นเรียกได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะขนานแท้เลยทีเดียว โดยชาวจีนนิยมเรียกน้ำผึ้งนี้ว่าเฟิงมี่หรือพังบิ๊ก จัดว่าเป็นอาหารที่มีรสชาติหวาน โดยน้ำผึ้งนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณจวบจนปัจจุบัน และเป็นที่ยอมรับโดยทั่วโลกเลยว่า เป็นอาหารอันทรงคุณค่ามากที่สุดชนิดหนึ่ง เพื่อให้สมกับความเป็น Cook Culture เทปนี้เราจึงขอนำเสนอความพิเศษของน้ำผึ้งชนิดหนึ่ง ที่สามารถผลิตได้เพียงในภาคเหนือของประเทศไทยเท่านั้น และนั่นก็คือน้ำผึ้งดอกลำไย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญพบกับคุณออฟ ผู้ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของเมนูเครื่องดื่ม ที่เกิดจากการหลอมรวมกันของใบมิ้น กาแฟ และน้ำผึ้งดอกลำไย ในเมนูที่มีชื่อว่า โมฮิโตกาแฟส้มและน้ำผึ้งคาเวียร์
ผม อิทธิศาสตร์อินทรโชติครับชื่อเล่นออฟครับเป็นเจ้าของร้าน The Link Corner Cafe Gastronomy เนี่ยตอนแรกเราก็เคยดูแค่ใน ในคลิป หรือว่าในวิดีโอหรือว่าใน part ของต่างประเทศครับหลังๆก็มีมีเพื่อนคนหนึ่งมาแนะนำดูครับว่าเฮ้ยเปิดร้านเราควรจะต้องพัฒนาตัวเองบ้างลองไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆไหม Gastronomy ไหมสนใจหรือเปล่า มันมีโครงการนี้อยู่นะ ครับเราก็เลยสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ ที่เราเรียนรู้มาครับ เราก็เลือกเทคนิคที่เรียกว่า spherification คือการทำให้ของเหลวกลายเป็นเป็นเม็ดกลมๆในการให้มันเซตตัวครับ อันนี้มันจะเป็นเพิ่มการเพิ่มรสชาติหรือเพิ่มอรรถรสในการทานอาหารในรูปแบบใหม่ๆ จากที่เราจะเดิมๆเราจะกินเป็นของเหลวอย่างเดียว ตอนนี้เราต้องการให้รสสัมผัสออกมาได้ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมไปครับ มันเป็นการสร้างจุดเด่นและก็เพิ่มมูลค่าของของสินค้าเข้าไปครับทำให้สินค้าจากเดิมๆที่เราเคยเห็นอยู่เนี่ยมัน value add เข้ามาได้ โดยที่เราเพิ่มมูลค่าได้จากการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับ เมนูวันนี้ชื่อ Virgin Mojito Espresso with Honey Caviar ครับ เมนูนี้มันเป็นเมนูที่เป็น international หน่อยครับ แต่เราก็ผสานวัตถุดิบที่มันเป็นล้านนาของเรา เราจะใช้เทคนิค molecular อยู่ สอง วิธีนะครับ ก็คืออย่างแรก spherification หนึ่ง แล้วก็ขั้นตอนที่ สอง ก็คือเป็น smoke อีกวิธีหนึ่งครับ มันเริ่มต้นจากโครงการ Gastronomy ล้านนาเนี่ยแหละครับ จะต้องมีช่วงที่บอกว่าต้อง create เมนูขึ้นมา หนึ่ง เมนูสำหรับที่จะเป็น signature ของร้านอยู่ทั้งหมด สาม เมนูมั้งครับ ผมก็คิดว่า เอ๊ะ เราจะใช้เทคนิคอะไรดี ที่จะเป็น molecular gastronomy แล้วให้เหมาะกับตัวตนของเราที่เราเป็นอยู่แล้วเผอิญที่ร้านเนี่ยมีเมนู Virgin Mojito อยู่แล้ว เราจะใส่อะไรเข้าไป ลูกเล่นอะไรเข้าไปทำให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดความน่าสนใจครับ เกิดความเกิดความว้าวให้ให้ลูกค้าเห็นแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงจากเมนูเดิมๆเนี่ยเราก็เลยเลือกเป็นคาเวียร์น้ำผึ้งเพื่อว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันมันมัน match กับเมนูเครื่องดื่มได้หลายเมนูครับ อันนี้สามารถไปท็อปปิ้งกับได้ทุกเมนูครับ ไม่ว่ากาแฟก็ได้นมก็ได้ทุกอย่างได้หมดครับ ชาได้หมดเลย เลยทำมาเป็นท็อปปิ้งของที่ร้านครับ Virgin Mojito ปกตินะครับ ก็จะขาดรสชาติความหวานรสชาติแรกก็คือมีเปรี้ยว มีซ่า เค็มนิดๆ โดดๆหน่อยครับ พอมันโดน honey caviar เข้าไปปุ๊บ มันจะมีความหวานละมุนของน้ำผึ้งครับ แทรกเข้าไปเวลาเราดูดเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราสดชื่นมากกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนผสมของของเครื่องดื่มวันนี้ครับ หลักๆก็เราจะมีที่เป็นสมุนไพรที่เป็นของที่เราสามารถปลูกเองในทางภาคเหนือก็คือหนึ่งก็คือใบมิ้นท์ครับ อย่างที่สองก็คือมะนาว อย่างที่สามเป็นน้ำตาล brown sugar ครับ คือน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่สี่ก็คือโซดาครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอีก part หนึ่งก็คือคาเวียร์ honey ที่เราทำจากผงอากาก้า หรือว่าผงวุ้นบ้านเรานะครับ ผสมกับน้ำผึ้งดอกลำไย ตัวน้ำผึ้งตัวนี้มันเป็นน้ำผึ้งที่เกิดในภาคเหนือ หรือเกิดในพื้นที่เนี่ยภาคเหนือตอนบนครับ เพราะตอนบนของเราจะปลูกต้นลำไยค่อนข้างเยอะ มันก็จะมีฟาร์มผึ้งที่เลี้ยงจากดอกลำไยโดยเฉพาะเลย ทำให้น้ำผึ้งเนี่ยมีความหอมซึ่งต่างกับน้ำผึ้งที่มาจากดอกไม้ชนิดอื่น หรือว่าความหวานจากที่อื่น แล้วก็มีความหวานที่พอดี ขั้นตอนในการทำเมนูนี้ไม่ยากเลยครับ อย่างแรกเราต้องทำโมจิโต้เป็น virgin โมจิโต้ก่อนครับ คือเราจะเอาใบมิ้นท์ครับมาบดกับน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ใส่น้ำมะนาวเข้าไป แล้วก็ top ด้วยโซดาครับ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของ honey caviar เราก็จะเอาผงวุ้นครับหรือผงอากาอากาครับผสมกับน้ำผึ้ง แล้วก็หยอดลงไปในน้ำมันที่อุณหภูมิที่เย็นจัดครับแล้วก็จะเกิดคาเวียร์ honey ขึ้นมาครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ decoration เป็นอันจบกัน มันทำให้เกิดรสสัมผัสใหม่ๆกับ เมนูที่เดิมๆอยู่แล้วมันมันทำให้มันเกิดความ ละมุนเกิดความอรรถรสในการกินมากขึ้นบอกลูกค้าลูกจากลูกค้าที่มาทานนะเขาบอกทำไมมันรู้สึกมันหรูหรามากเลย การที่เราเราเราทำแค่นี้เพิ่มเติมเข้าไปทำให้ product หน้าตาเปลี่ยน ความรู้สึกเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยครับมันเกิดมันเกิดความมหัศจรรย์ว่าเฮ้ย เฮ้ยถ้ากินคาเวียร์เนี่ยมันต้องระดับโรงแรมนะร้าน street food อย่างเราเนี่ย คนธรรมดาอาจจะไม่เคยได้ไม่ได้เคยได้ได้ทดลองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้คนทั่วๆไปเนี่ยสามารถเข้าถึงกับ product ที่เป็น molecular ได้อ่อนล้าจากการทำงานมาทั้งวันนะครับช่วงบ่ายๆนะครับถ้าเจอโมจิโต้ของเราที่มีความเปรี้ยวมีความซ่ามีความเค็มนิดๆแล้วแทรกด้วยช็อตเอสเปรสโซ่เข้าไปนะครับ แล้วก็โดนสุดท้ายตบด้วย honey caviar ของเรานะครับมันจะมีสามมิติสาม layer อยู่ด้วยกันในแก้วใบนี้นะครับ รับรองว่าถ้าทานเข้าไปคงจะต้อง สดชื่นในช่วงบ่ายแน่นอนครับ จุดเด่นของภาคเหนือจริงๆของเราเนี่ยถ้าเป็นร้านกาแฟจริงๆจุดเด่นของเราคือเรามีกาแฟสายพันธุ์ที่ดีที่สุด ระดับต้นๆของโลกครับเราก็สามารถใช้ product ที่มันอยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ย เอามาใช้ได้เลยโดยเลยไม่ต้องมีกระบวนการอะไรมากมายเรามีตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำของกระบวนการกาแฟทั้งหมดของเรามัน success อยู่ที่เราทั้งหมดเลยเราดึงมาใช้มาเป็นลูกเล่นกิมมิคของร้านเราได้อีกมากครับ หนึ่งอย่างแรกครับการที่เราใช้วัตถุดิบในพื้นถิ่นใช่ไหมครับหนึ่งเลยครับค่าใช้จ่ายครับ cost เราจะต้องต่ำแน่นอนเพราะเราไม่ต้องขนส่ง เราจะมีวัสดุที่ ปลอดภัย เพื่อรับประทานเอง โดยเรารู้กระบวนการการผลิตอยู่แล้ว และสุดท้ายอ่ะมันก็คืออัตลักษณ์ครับ วัตถุดิบพื้นถิ่นมันจะเกิดในท้องถิ่นนั้นๆอ่ะถ้า เราใช้วัตถุดิบเหล่านั้น มา มาปรุงหรือมาทำอาหารเนี่ย มันจะทำให้เกิดเสน่ห์เขาเรียกว่าเสน่ห์ของการทำอาหารขึ้นมานี่เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองครับ
ความสดชื่นจากใบมิ้นท์ผสมกับความเข้มเล็กน้อยของกาแฟ ตบท้ายด้วยความมันหอมหวานจากน้ำผึ้งดอกลำไย เรียกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยมอบความสดชื่น ปลุกเราให้ตื่น หายจากความขี้เกียจในยามบ่ายได้ดีเลยทีเดียวล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม แค่เปิดมาเมนูแรกก็ทำให้เราเคลิบเคลิ้มไปกับความหอมหวานของน้ำผึ้งดอกลำไย ฟินกันสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ยิ่งเป็นน้ำผึ้งท้องถิ่นด้วยแล้ว ความพิเศษ ความเฉพาะนั้นจะเป็นอย่างไร คุณหนึ่ง พร้อมแล้วที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวความพิเศษเหล่านี้ ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ
ค่ะน้ำผึ้งนะคะ สุวิชายาวิเลิศค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทสุภาฟาร์มผึ้งค่ะ การเลี้ยงผึ้งในปัจจุบันนะคะ ก็ยังจะเป็นการเลี้ยงผึ้งที่คล้ายคลึงกับสมัยอดีต นั่นก็คือการเลี้ยงที่อยู่ที่หน้าฟาร์มนะคะ เราจะเอาผึ้งไปไว้ตามสวนหรือจุดต่างๆ ที่มีดอกไม้อุดมสมบูรณ์นะคะปราศจากสารเคมีแล้วก็ยาฆ่าแมลงนะคะ เพราะว่าผึ้งเป็นแมลง แต่ว่าทีนี้เนี่ยการที่เราจะสามารถวางได้ก็คือต้องคุยกับเจ้าของสวน คนเลี้ยงผึ้งอะค่ะไม่จำเป็นต้องมีสวนเป็นของตัวเองนะคะ เราสามารถเช่าสวนของเกษตรกรได้นะคะค่ะสำหรับผึ้งที่เราเลี้ยงอยู่นะคะ จะเป็นผึ้งสปีชีส์ Apis mellifera นะคะ จะเป็นผึ้งที่สามารถเก็บน้ำผึ้งได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็มีความขยันแล้วก็อดทน ถ้าเป็นผึ้งสปีชีส์อื่นนะคะ ที่เราเห็นทั่วไปในป่า ก็จะมีนิสัยดุร้ายนะคะ ซึ่งไม่สามารถเลี้ยงได้ แล้วก็เก็บผลผลิตได้ไม่มากเท่าผึ้งชนิด Apis mellifera ค่ะ ค่ะสำหรับบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นที่สาธิตการเลี้ยงผึ้งนะคะ ซึ่งหน้าฟาร์มจริงๆเนี่ยเราจะมีผึ้งประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน รังนะคะ แต่ว่าที่นี่ค่ะเราจะจำลองไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปด รัง เพื่อให้กับหน่วยงานแล้วก็องค์กรที่สนใจนะคะ หรือว่าคนทั่วไปค่ะ ที่อยากจะรู้ว่าวิธีการเลี้ยงผึ้งจริงๆเป็นยังไงนะคะ เราก็จะมาดูกันได้กันที่นี่เลยค่ะ สำหรับรังนี้นะคะจะเป็นรังจำลองนะคะ ซึ่งตัวรังจริงอ่ะจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ก่อนที่เราจะเปิดผึ้งนะคะ เราจำเป็นจะต้องสโมคควันก่อนนะคะ เพื่อให้ผึ้งรู้สึกว่ามึนงงนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายใดๆกับผึ้งนะคะ เพียงแต่ว่าให้ผึ้งมีความนิ่ง ซึ่งเราสามารถหยิบคอนผึ้งขึ้นมาดูได้ค่ะ ผึ้งที่สามารถให้น้ำผึ้งได้มากที่สุดก็คือผึ้งเลี้ยงนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์ Apis mellifera อันนี้เป็นพันธุ์ที่มาจากอิตาลีนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์โดยประเทศไต้หวันค่ะ การเก็บเกี่ยวน้ำผึ้งนะคะ เราก็จะเก็บเริ่มตั้งแต่ช่วงดอกไม้เริ่มบานนะคะ ซึ่งมีระยะเวลาจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ ต่อหนึ่งพื้นที่ ซึ่งการบานของดอกไม้แต่ละชนิดอะค่ะก็จะแตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่ คนเลี้ยงผึ้งก็มีความจำเป็นจะต้องย้ายผึ้งไปตามพื้นที่ต่างๆ ที่มีดอกไม้อุดมสมบูรณ์ค่ะ เพื่อสามารถเก็บน้ำผึ้งได้มากที่สุด น้ำผึ้งของเรามี สาม ชนิดค่ะ มีน้ำผึ้งดอกลำไย น้ำผึ้งดอกไม้ป่า แล้วก็น้ำผึ้งลิ้นจี่ค่ะ น้ำผึ้งดอกลำไยจะมีลักษณะหวานหอมนะคะ แล้วก็มีกลิ่นที่เฉพาะตัวที่สุดนะคะ ส่วนน้ำผึ้งดอกไม้ป่าก็จะเป็นกลิ่นหวานกลางๆธรรมชาตินะคะ ส่วนน้ำผึ้งดอกลิ้นจี่จะเป็นน้ำผึ้งที่หวานอมเปรี้ยวค่ะ สำหรับน้ำผึ้งดอกลำไยอะค่ะ จะเป็นตัวน้ำผึ้งที่ได้รับความนิยมสำหรับชาวต่างชาติมากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะประเทศจีน คนจีนนะคะจะชอบทานลำไยเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเขาก็จะสั่งน้ำผึ้งลำไยในปริมาณมากนะคะ ถ้าเกิดเป็นน้ำผึ้งดอกไม้ป่า คนไทยจะชอบน้ำผึ้งดอกไม้ป่ามาก เพราะว่ามีความคุ้นเคยกับน้ำผึ้งที่เคยทานในสมัยเด็ก หรือว่าจากตลาดทั่วไปรสชาติจะคล้ายๆกันนะคะ ส่วนน้ำผึ้งดอกลิ้นจี่ค่ะสำหรับลูกค้าทางภาคใต้ แล้วก็ทางตะวันออกกลางค่ะ ค่ะสำหรับโรงงานนี้นะคะก็เป็นที่บรรจุน้ำผึ้งนะคะ ขนาดต่างๆค่ะ ซึ่งโรงงานเรานะคะจะผลิตทั้งน้ำผึ้งขนาด หนึ่งพัน กรัม สามร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ เจ็ด กิโลนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีลายผลิตของตัวโรงรังผึ้งด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ นี่นะคะจะเป็นส่วนที่ผลิตรวงรังผึ้งของโรงงานเรานะคะ โรงรังผึ้งนะคะจะมีทั้งส่วนที่เราผลิตเอง แล้วก็รับมาจากเกษตรกรในกลุ่มนะคะ จริงๆแล้วโรงรังผึ้งนะคะมีอายุตั้งแต่ สามถึงสิบ ปีค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมาตรฐานของอย.ค่ะ เราจะต้องใส่ไว้ที่ สอง ปี ซึ่งอันนี้เป็นกฎที่ออกโดยองค์การอนามัยค่ะ พื้นที่การเลี้ยงผึ้งอะค่ะ จริงๆมีความสำคัญแทบจะที่สุดเลยของกระบวนการทั้งหมดนะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีพืชพันธุ์แล้วก็มีดอกไม้ที่บานมากพอจะสามารถให้น้ำหวานได้ปริมาณพอเหมาะสำหรับจำหน่ายน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีมลพิษหรือว่ามีสภาพอากาศที่แปรปรวน หรือแม้แต่สารเคมีก็ตาม จะทำให้ผึ้งเนี่ยไม่สามารถเก็บน้ำผึ้งได้มากเท่าที่ต้องการนะคะ นั่นก็คือเกษตรกรนะคะจะต้องมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีการใส่ใจในการวางผึ้งในแต่ละจุดมากค่ะ ตัวน้ำผึ้งสามารถเก็บไว้ได้หลายปีอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ สามจนถึงสิบ ปีเลย เพียงแต่ว่าเราอะสร้างมูลค่าด้วยการที่เอาน้ำผึ้งอะมาผสมเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าได้ แล้วก็สามารถเอาตัวน้ำผึ้งอะค่ะไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้เช่นกัน น้ำผึ้งถือเป็นสารให้ความหวานที่มีวิตามิน แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ มากกว่าน้ำตาล เพราะฉะนั้นการนำน้ำผึ้งไปผสมในเครื่องดื่มก็ตาม หรือว่าในอาหารก็ตามอะค่ะ จะช่วยนอกจากจะช่วยชูคุณค่าของวัตถุดิบแล้วอะค่ะ ยังจะช่วยเพิ่มรสชาติ แล้วก็ความสัมพันธ์ของวัตถุดิบนั้นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโรงแรมหรือว่าร้านอาหารหรือคาเฟ่ก็ตาม น้ำผึ้งถือว่าได้รับความนิยมมากนะคะ ในการนำไปเป็นวัตถุดิบ ไม่เฉพาะแค่อาหารด้วย ยังจะเป็นเครื่องสำอางอีกนะคะ
เมนูสุดท้ายในวันนี้ เราขอเอาใจสายไอศครีม lover กันไปเลยครับ กับเมนูไอศครีมน้ำผึ้งมิโซะที่ผ่านการรังสรรค์เมนูจากคุณหนึ่ง หน้าตาเมนูจะเป็นอย่างไร จะว้าวขนาดไหน ขอเชิญคุณผู้ชมไปพิสูจน์ด้วยตัวเองกันเลยครับ
ครับผมชื่อเล่นชื่อหนึ่งนะครับปนาวุฒิกาจเจริญครับผม สำหรับโครงการ Gastronomy นะครับก็มี รุ่นพี่ที่เป็นพ่อค้าก็คืออยู่ในในส่วนของ Food Truck ด้วยกันเขาแนะนำมาเราก็เลย ลองศึกษาข้อมูลแล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการไปครับ มีหลายกิจกรรมเลยครับก็จะเป็นการแนะนำทำให้เรารู้จักกับเทคโนโลยีในการทำอาหารโดยการนำหลักทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการทำอาหารครับผมซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมมากมีประโยชน์มากเลยครับเพราะว่าเราสามารถพัฒนา ผลิตภัณฑ์ของเราให้ไม่หยุดนิ่งตอบโจทย์กับพ่อค้าแม่ค้าในปัจจุบันเพราะว่า กลุ่มลูกค้ากลุ่มผู้บริโภคเนี่ยเขาต้องการความแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาครับผมของหวานเอาพูดถึงในอดีตก่อนแล้วกันนะครับโดยเฉพาะตอนเราเป็นเด็กๆเนี่ย ผู้ใหญ่เขาจะปฏิเสธเลยเวลา เด็กจะซื้อไอศครีมหรือซื้อขนมหวานทำให้ฟันผุโตขึ้นจะเป็นเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะแล้ว เราจะทำยังไงให้ของหวานเนี่ย มีประโยชน์ในสายตาผู้ใหญ่บ้าง อ่ะฮะเราก็เลยคิดสูตรไอศครีมตัวนี้ขึ้นมาซึ่งไอศครีมของเราจะเป็นไขมันต่ำหวานน้อยแล้วก็เสริมภูมิต้านทานจากตัวเกสรผึ้งเข้าไปครับผม ชื่อว่าไอศครีมน้ำผึ้งมิโซะโยเกิร์ตอัญชันครับผม เริ่มต้น ด้วยความที่ครอบครัวของเราเนี่ยทำฟาร์มผึ้งมาก่อนครับผมน้ำผึ้งเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรเพราะฉะนั้นราคาขึ้นลงเนี่ยมันจะอยู่กับพ่อค้าคนกลางพอเราเป็นคนรุ่นใหม่เนาะเราก็เลยมีความคิดว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้มันตัดข้อเสียตรงนี้ไปเราก็เลยทำมาทำ product ของเราเองครับผลิตภัณฑ์ของเราเอง ด้วยความที่เรามองเห็นถึงเทรนด์สุขภาพครับผม เราก็เลยคิดค้นทำยังไงไม่ให้ไขมันมันสูงเกินไปครับ คือใครทานเยอะก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับผม ก็เลยก็เลยก็เลยลองลองลองปรับสูตรปรับอะไรดูครับผม รวมถึงหวานน้อยด้วย เพราะว่าเราจะแทนความหวานจากน้ำผึ้งที่ราดบนท็อปปิ้งเข้าไปครับผม ก็เลยมาคิดค้นเป็นไอศครีมน้ำผึ้งขึ้นมาครับผม วัตถุดิบหลักๆนะครับ คือไอศครีมของเรา base จะเป็นนมนะครับ เราจะใช้นมจาก ทางเหนือเราเองนะครับ ท็อปปิ้งทั้งหลายนะครับ น้ำผึ้งเกสรผึ้งรวมถึงรวงรวงผึ้งเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มเกษตรกร จังหวัดเชียงใหม่ครับผมทางภาคเหนือก็คือเป็นกลุ่มเกษตรกรที่เราคลุกคลีอยู่ด้วยกันทำฟาร์มด้วยกันมานานแล้วครับผมซึ่งในส่วนของตัวน้ำผึ้งที่เราใช้เป็นท็อปปิ้งนะครับจะเป็นน้ำผึ้งจากเชียงใหม่ของเราเองนะครับผม ซึ่งจะเป็นน้ำผึ้งจากดอกลำไยครับซึ่งมี กลิ่น แล้วก็สีที่ต่างจากน้ำผึ้งทั่วไปนะครับหรือทางภาคอื่นๆนะครับ ในตัวของเกสรผึ้งเนี่ยจริงๆแล้วประโยชน์เขาเยอะมากครับแต่หลักๆเนี่ยมันจะช่วยเรื่องภูมิต้านทานครับผม ลดคอเลสเตอรอลช่วยควบคุมน้ำหนักได้ด้วยครับผม ส่วนมิโซะเนี่ยเราใช้ถั่วเหลืองฝักสดซึ่งปลูกจากทางภาคเหนือของเราเองครับผมถั่วเหลืองฝักสดถั่วและญี่ปุ่นนะครับอ่าครับผมตัวนั้นมาทำเป็นมิโซะครับผม แล้วก็ mix ลงไปในตัวไอศครีมด้วยครับเพิ่มเพิ่มความ ความนัวอีกมาขึ้นมาอีกนิดนึงครับผม ซึ่งเป็นรสชาติใหม่ที่ทางเราได้ร่วมกับโครงการ Gastronomy ครับผม ในส่วนของการทำไอศครีมนะครับนำนมสดเนี่ยไปผ่านการ dry freeze ครับผมทำให้เป็นผงออกมา มันจะง่ายต่อการจัดการครับผมแล้วก็เราเพิ่มตัวของส่วนน้ำผึ้งจากฟาร์มของเราเข้าไป mix ด้วยกัน จากที่เราชิมเองด้วยแล้วก็เราถามลูกค้าด้วยครับผมมันจะมีความนัวมีความติดเค็มนิดๆของมิโซะครับผมในส่วนของเกสรผึ้งจะกรุบๆครับผมส่วนตัวน้ำผึ้งกับตัวรวงผึ้งเนี่ย น้ำผึ้งในเวลาเจอความเย็นแล้วมันจะ เริ่มแข็งตัวขึ้นก็จะคล้ายๆกับเจลลี่ครับผมเด็กๆก็เลยชอบด้วยครับผมเริ่มแรกเรามองถึงกลุ่มลูกค้าผู้ใหญ่ที่ต้องการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับผม ช่วงแรกๆก็เป็นลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่เลยครับผมอายุ สามสิบ อัพ แต่พอเราท็อปปิ้งมีการ decoration ในส่วนของดอกมงดอกไม้ด้วยทำให้กลุ่มลูกค้าเรา range มันกว้างขึ้นครับไปถึง ลดลงมาจากผู้ใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็เด็กมหาวิทยาลัยรวมถึงตอนนี้ก็เริ่มมีกลุ่มลูกค้าที่เป็น ตัวเล็กๆที่ซึ่งเขามากับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมทำให้ range ของกลุ่มลูกค้านี่กว้างขึ้นครับผม การที่เรานำวัตถุดิบท้องถิ่นมาใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยโดยการใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้าไปสร้างมูลค่าให้อาหารก็เป็นการเพิ่มมูลค่า ซึ่งแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละภาคเนี่ยก็มีมีวัตถุดิบที่แตกต่างกันไปครับเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้จักใช้นำหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเนี่ยก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของอาหารได้ครับผม
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชม ว่าความเป็นญี่ปุ่นที่มาจากมิโซะพอมาผสมกับความเป็นไทยอย่างน้ำผึ้งดอกลำไยรสชาติที่ได้นั้นเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ ยิ่งบวกกับความเย็นฉ่ำจากไอศกรีมด้วยแล้วทำให้เมนูนี้ไม่ว่าใครที่ได้ลิ้มลอง ก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ฟินสุดๆไปเลยแหละครับ ด้วยความเฉพาะตัวของน้ำผึ้งดอกลำไยที่เกิดจากความสมบูรณ์แบบทั้งในด้านของการเพาะเลี้ยง ทางด้านสภาพแวดล้อมภูมิประเทศของภาคเหนือที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อผนวกกับการรังสรรค์เมนูจากของทั้งสองเชฟด้วยแล้วล่ะก็ทำให้เมนูในวันนี้ ช่วยยกระดับและส่งเสริมคุณค่าของวัตถุดิบท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นอีกด้วยล่ะครับคุณผู้ชม ในครั้งหน้าวัตถุดิบหลักของเราจะเป็นอะไร จะมีความพิเศษมากแค่ไหน เมื่อถูกรังสรรค์ใหม่ในแบบ Cook Culture สัปดาห์หน้าห้ามพลาด แล้วพบกันนะครับ